ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาวชมรมช่างเลี่ยมพระวันนี้ผมจะลองทำปั๊มฝาหน้าให้ดูนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่รู้ ลอกกระดาษออกมา น้ำยาเช็ดกระจก แล้วมือถูๆคาบกาวให้มันออก เราก็ผ้า เช็ด ผมเปลี่ยนมุมผ้าด้วยเพราะมุมผ้าด้านที่เราเช็ดทีแรกมันก็จะเปียก เช็ดคราบกาว พอคราบกาวหายปุ๊บ เราก็เติมน้ำยาอะคริลิกของเราครับใส่เข้าไปตรงกลาง แล้วก็ปิด ตะเกียง ไฟลน ใครส่วนตัวผม จะชอบใช้ครีม2อัน เพราะต้องใช้ครีมอันเดียว เวลาพลาสติกมันห้อยมันก็จะอ่อนไปอ่อนมาเราก็ไม่รู้ว่าไฟมันทั่วไหมส่วนตัวผมชอบใช้ครีม2อัน แล้วเราก็ถึงดึงไปดึงมาหมุนไปหมุนมา เอาแผ่นพลาสติกให้ทั่วกับเปลวไฟ แล้วเราก็เทสว่ามันอ่อนพอมันอ่อนปุ๊บเราก็วางเข้าไปที่บล็อกวางตรงๆนิ่งๆแล้วก็ปิด เรากดบล็อกตัวนี้ผมชอบกดตรงๆอย่ากดเอียงไปเอียงมานะครับ กดตรงๆแล้วกด ส่วนตัวผมชอบมองที่ไฟที่มันสะท้อน ไปที่แผ่นพลาสติกที่เราลนไฟเมื่อกี้ ถ้ามันโป่งขึ้นไฟดวงมันก็จะเล็กลงเล็กลง มันจะเล็กไปเรื่อยๆถ้ามันยังไม่เย็น ถ้ามันเย็นตัวแล้วมันก็จะนิ่งอยู่พักหนึ่งถ้าเราอยากให้เย็นเร็วส่วนตัวผม ปากเราว่างอยู่เราก็เป่า ลมปากเป่าช่วยให้มันเย็นเร็วขึ้น เริ่มเย็นตัวเราก็ออก ดึงออกมา แล้วมันก็จะได้โป่ง อย่างนี้ แล้วแผ่นตรงนี้ก็จะเรียบ เมื่อมันเรียบเราไปใส่ฝาไส้กลางใส่ปั๊มยิงน้ำยา เวลาเราเดินน้ำยา เมื่อเราแผ่นตรงนี้เราเรียบรอบโอกาสที่จะเป็นฟองน้อยมาก ลองเอาไปทำดูนะครับง่ายๆครับ